สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับวันนี้พามาดู รายการอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็จะมีโรตารี่ผานพวนผานบุกเบิกแล้วก็ล้อกันจมนะครับผม โรตารี่เรามีสามรุ่นนะครับสามยี่ห้อ เริ่มก็จะเป็นสยามสโตล่านะครับมีทั้งเมตรหกสิบแล้วก็เมตรแปดสิบนะครับ เมตรหกสิบ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ครับส่วนเมตรแปดสิบอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ครับผม อ่ารับประกันหนึ่งปีนะครับตัวนี้ อะไหล่หาง่าย นะครับ มีเพลาปั่นให้ด้วยนะครับรับเองก็มีส่วนลดนะครับผมสำหรับสยามสโตล่านะครับ ต่อมาก็จะมีฟาร์มเทคนะครับฟาร์มเทคก็ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ไปจนถึงสองเมตรยี่สิบเลยนะครับ ศูนย์จุดแปด ก็ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าเมตร เมตรสามห้าก็ สี่หมื่นห้าพัน ครับผม เมตรหกก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วนเมตรแปดสิบอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับราคาป้าย อ่าเมตรเก้าสิบอยู่ หกหมื่นหนึ่งพัน ครับ จะเป็นเจนสามนะครับพวกอ่าเมตรหกสิบขึ้นไปนะครับตอนนี้ สองเมตรก็จะมีเจนสามนะครับตัวนี้ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ สองเมตรยี่สิบ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับผม แล้วก็แบบเฟืองนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ครับแบบเฟือง อ่าตัดมาที่ ซี เอ็ม ที ครับ ซี เอ็ม ที จะมีเมตรหกเมตรแปดนะครับ เมตรหกก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เมตรแปดอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับ ร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็เงินผ่อนได้นะครับผม อ่าลูกค้าสามารถ ทำเรื่องจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ส่วนล้อกันจมก็จะมีของ คูโบต้านะครับคูโบต้า แอล สามหก แอล สี่สิบ แล้วก็ แอล สี่เจ็ด แอล ห้าสิบ นะครับ อ่ายันมาก็จะมี อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับแล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น ล้อรถไถนะครับล้อรถไถเดินตามนะครับไว้ลุยนาหล่มนะครับ อ่า ไปดูฝั่งผานครับผม ผานก็จะมีเริ่มต้นใส่พวก แอล สามหก แอล สี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น ซี เอ็ม ที ครับผมไบโบลอนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน เป็นผานห้านะครับใบยี่สิบสอง โครงจะเป็น โครงของ ซี เอ็ม ที นะครับตัวนี้ อ่าจะมีตัวเวทอยู่ข้างบนนะครับ อ่าหรือจะว่าลูกค้าอยากใส่เป็น โครงของ แอล สี่สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าเป็นผานเล็กนะครับผานใบยี่สิบสองครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่าโครงหนักขึ้นมานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ครับผม นะครับ ส่วน แอล ห้าสิบ นะครับ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ นะครับใบ ห้าผานห้าใบยี่สิบสี่นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครับผมก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ซี เอ็ม ที ใบโบลอนนะครับ อ่า ยิ่งไถยิ่งคมนะครับ ส่วนผานบุกเบิกก็จะมีผานสามนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ผานบุกเบิกสี่นะครับโครงยาว ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับผม ได้เป็นตัวนี้นะครับ มีสลักมาให้สามตัวแล้วก็ ใบผานเกตโบลอนเลยนะครับใบของ ซี เอ็ม ที นะครับ จบเลยนะครับตัวจบนะครับ ด้านผานก็จะมีประมาณนี้ครับผม ลูกค้าอยากให้ pre-order ตัวไหนนะครับอยากได้ผานใหญ่ผานเล็กกว่านี้ก็ ลองทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีล้อ แอล สามสิบสอง ด้วยนะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับไม่เกินขอบยางนะครับล้อ แอล สามสิบสอง นะครับ อ่าขอบยางเขาจะเป็น สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่ นะครับ ก็ไม่เกินนะครับไม่เกินใส่ได้เลยนะครับตรงรุ่น ก็จะมีใบพายนะครับล้อใบพายหมื่นสามครับผมคู่ละหมื่นสามนะครับ ส่วนแบบอ่าใบพายสีส้มก็หมื่นสองนะครับ อ่า คู่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ของ แอล สี่สิบ ครับ ฝั่งนี้จะเป็นยันมาสามห้านะครับ ลูกค้า มี รถไถยันมาคูโบต้าก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับว่ารุ่นนี้มีไหมรุ่นนี้มีไหมนะครับ มีเป็นบางรุ่นนะครับที่ร้านเรา ข้างหลังก็จะเป็นโครงนกนะครับ สี่หมื่นห้าครับ ตัวหนึ่งสี่หนึ่ง New Max นะครับสี่หมื่นห้า ส่วน สี่หมื่นแปดจะเป็น หนึ่งหก Max นะครับผมหางยาวกว่านะครับแล้วก็เฟือง มูลี่สามร่องเฟืองใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์กลางนะครับคล้ายๆโครงสยามนะครับ อ่ะแต่ตัวนี้จะเป็นโครงนกแล้วก็ อ่าระบบ สายพานนะครับไม่ใช่แบบคลัตช์นะครับตัวนี้มีบังโคลนห่อเรือมาเลย ล้อจะมีสเต็ปใบหกนิ้ววงยี่สิบเจ็ดแล้วก็ใบห้านิ้ววงสามสิบครับ ลูกค้าอยากสนใจซื้อสดผ่อนก็ ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ ฝั่งนี้เป็นผานนั่งไถนะครับ ผานสี่ราคาอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็นคอยาวจะเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ คอยาวก็จะไปใส่พวกโครงนก เอ็น ที สิบหก นะครับ ความยาวสองเมตรยี่สิบอย่างนี้นะครับ จะเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ ผานสี่ หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ ผานหกหมื่นเก้าห้าร้อยครับ ก็จะพร้อมล้อ ล้อยางไปด้วยเลยนะครับ ล้อยางพ่วงข้างนะครับ เอาไว้วิ่งหลังถนนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ใส่ ร่มนะครับผม ตัวนี้เป็นเก้าอี้พับได้นะครับ หมื่นเจ็ดห้าร้อยถึงหมื่นเก้าห้าร้อยครับ ส่วนขุบ ขุบก็เริ่มต้น เก้าพันห้าร้อย ครับ ขุบแบบนั่งนะครับ จะเป็นเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบ เก้าพันห้าร้อยครับ เมตรห้าสิบก็อยู่ที่ อ่า หมื่นสองครับ หมื่นสองถึงหมื่นสองห้าร้อย เมตรแปดสิบก็หมื่นสามห้าร้อยครับ สองเมตรก็หมื่นสี่ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นโครงมือสองครับผม จะมีสยามแท็กเตอร์นะครับ มีลิงลม บิ๊กจิ๋ว สิงห์สยามนะครับ ราคา เก้าพันห้าร้อย ครับผม ถึง หมื่นสองพัน ครับ หมื่นสองพัน จะเป็นช้างเหล็กหกเพลานะครับ ช้างเหล็กหกเพลา หมื่นสองพัน ครับ โครงก็ standard อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ เครื่องมือสองก็จะมี อี ที แปดศูนย์ อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ร้านเราประกันให้ เก้าสิบ วันครับผม อ่ะ อี ที เก้าห้า ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ หลายตัวอยู่ นะครับ ผลิตขึ้นมา อันนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังสงกรานต์ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด อี ที แปดศูนย์ แล้วก็ อี ที เก้าห้า นะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็มี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้ก็ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยสิบ นะครับ มี อาร์ ที ร้อย ก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบ อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ สามหมื่นห้าพัน ครับ ประมาณนี้นะครับ แปดศูนย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ นะ อี ที แปดศูนย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับลืมบอกราคา อี ที เก้าห้า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับผม อันนี้คือเครื่องมือสองนะครับ เราไปดูมือหนึ่งครับผม ฝั่งเครื่องครับจะมี Golden Bow แล้วก็คูโบต้านะครับผม Golden Bow ก็เริ่มต้น เก้าแรงครึ่งนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ ถ้าเป็นสิบเอ็ดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ครับ ถ้าเป็นหนึ่งสี่ศูนย์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ครับหนึ่งห้าห้าอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ อ่า คูโบต้าก็อยู่ที่ อ่าสิบสี่แรงนะครับสิบสี่แรงอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับสิบห้าแรงอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับ อ่า ใครอยากได้ไปใส่รถอีแตนก็จะมีสิบแปดแรงนะครับของ Golden Bow เป็นตัวไดสตาร์ทกุญแจนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ครับเอาไปเลย ครับราคาเต็มก็ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ตัวนี้เรา ขายเป็นตัวโปรโมชั่นนะครับผมตัวเปิดตัวนะครับ มาดูโครงมือหนึ่งครับผม โครงมือหนึ่งก็เริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับเป็นโครง Golden Bow หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับระบบสี่เกียร์นะครับสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยนะครับ จะเป็นล้อ ล้อวงเล็กนะครับ สามหมื่นเจ็ดจะเป็น มุ้ยเล้งบางนา เอ็ม แอล หนึ่งสองห้านะครับตัวนี้เลยนะครับ สามหมื่นเจ็ด สีเขียวบางคนเหลืองนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งสองห้า Pro ก็ จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ครับ หนึ่งสองห้า Pro ก็จะปรับ มูเล่มาใหม่นะครับเป็นสามร่อง แท่นแล้วก็บางโคนห่อเรือนะครับไล่เบาขึ้นนะครับ อันนี้โรงงานแจ้งมาอย่างนี้นะครับ อ่าพวกอารมณ์อะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับบางนา หรือว่าจะเป็นโครงตานกนะครับ ส่วนอะไรเครื่องร้านเราก็มี นะครับอะไรชุดอะไรซ่อม เครื่องมือหนึ่งมือสองนะครับ นะ ร้านสมคิดการค้าครับตั้งอยู่ที่ เส้นถนนขอนแก่นโพนทองนะครับ นี่นะครับเส้นจาก ยางตลาดไปอำเภอโพนทองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หน้าร้านก็ ติดถนนนะครับ ลูกค้ามาไม่ถูกก็โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ สนใจ ตัวไหนสินค้าตัวไหนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ สวัสดีครับ